สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา รถ Kei-Car ถือว่าเป็นรถทรงกล่องขนาดเล็กที่มีขายเฉพาะในญี่ปุ่นเท่านั้นครับ ซึ่งเป็นรถที่แฟนๆชาวไทยมีกระแสเรียกร้อง อยากให้นำเข้ามาขายมากที่สุด เพราะทุกครั้งที่นำเสนอข่าวรถยนต์ประเภทนี้ออกไป มักจะเกิดกระแสตอบรับจากคนไทยอย่างล้นหลามเช่นกันครับ จนบางครั้งถึงกับเอ่ยปากว่าของดีๆแบบนี้ทำไมถึงไม่ขายไทย ซึ่งจริงๆแล้วมีเหตุผลที่น่าสนใจว่าทำไมรถ Kei-Car จึงไม่ทำตลาดนอกญี่ปุ่นเลย และวันนี้ทางช่อง Auto Car News จะพาไปดู 4 เหตุผลที่วางขายในไทยไม่ได้ครับ เริ่มกันที่ประการแรก รถยนต์ Kei-Car เป็นรถยนต์ segment พิเศษที่พัฒนาเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลญี่ปุ่น ที่ต้องการให้คนญี่ปุ่นสามารถเข้าถึงรถยนต์ได้ง่าย และมีตัวถังขนาดเล็ก เพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่มีอย่างจำกัด ประหยัดน้ำมันและราคาถูก โดยรถยนต์ Kei-Car นั้นได้ถูกกำหนดขนาดตัวถังที่มีความยาวไม่เกิน 3.4 เมตร ความกว้างไม่เกิน 1.48 เมตร และความสูงไม่เกิน 2 เมตร ซึ่งดูจากขนาดตัวถังดังกล่าว รถยนต์ประเภทนี้จะมีขนาดเล็กกว่า Suzuki Celerio ที่มีวางจำหน่ายในบ้านเราในตอนนี้ครับ อีกทั้งครับ รถตัวถังที่เล็กจิ๋วของ Kei-Car ยังมีผลโดยตรงต่อความมั่นคงขณะขับขี่ที่มีความเร็วสูงอีกด้วยครับ เพราะบ้านเราขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่ฝ่าฝืนกฎหมายเกี่ยวกับการจำกัดความเร็ว จนก่อให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนมากที่สุดในโลก มันจึงไม่เหมาะนักที่จะนำมาวิ่งบนถนนบ้านเรา โดยเฉพาะบนทางด่วนหรือทางหลวงระหว่างจังหวัด ที่มีผู้นิยมใช้ความเร็วสูงในการเดินทางครับ ประการที่ 2 ครับ รถ Kei-Car ยังได้กำหนดปริมาณกระบอกสูบของเครื่องยนต์ไว้ที่ไม่เกิน 660 ซีซี และต้องมีกำลังสูงสุดไม่เกิน 64 แรงม้า จึงแทบไม่ต้องพูดถึงความแรงกันเลยทีเดียวครับ เพราะลำพังรถยนต์อีโก้คาร์ก็มีเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี ซึ่งส่วนมากจะใช้เวลาราวๆ 12-13 วินาทีในการเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะที่รถ Kei-Car อาจต้องใช้เวลามากถึง 17-18 วิต่อนาที ซึ่งไม่ต้องหาความเร็วกันเลยทีเดียวครับ และถ้าหากใครคิดว่าอัตราเร่งไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วก็ให้ลองคิดถึงสถานการณ์ที่คุณต้องการจะแซงรถพ่วง 18 ล้อสักคัน บนถนนแบบ 2 เลนสวนกันตามต่างจังหวัด หากดูจากอัตราเร่งที่เชื่องช้าขนาดนี้แล้ว อาจจะก่อให้เกิดอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียวครับ ประการที่ 3 ครับ รถ Kei-Car ที่ถูกผลิตขึ้นเพื่อเน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลัก เนื่องจากประเทศญี่ปุ่นมีลักษณะเป็นเกาะ และผู้คนตามหัวเมืองใหญ่จะอาศัยอยู่กันอย่างแออัด และทุกบ้านจะต้องมีพื้นที่จอดรถอย่างมิดชิด จึงได้รับอนุญาตให้ซื้อรถยนต์ได้อย่างจำกัด ดังนั้นรถ Kei-Car ส่วนใหญ่จะถูกออกแบบให้เป็นพื้นที่ทรงกล่อง เพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ทำให้สมรรถนะในการขับขี่จึงกลายเป็นเรื่องรองลงมาครับ ในการพัฒนารถยนต์ประเภทนี้ ขณะที่สภาพการใช้รถยนต์ของคนไทยนั้น คงไม่อาจจะแยกได้ว่าจะเน้นการใช้ในงานในเมืองหรือนอกเมือง เพราะรถยนต์1คันต้องใช้งานได้ดีทั้งการขับขี่ในเมือง และต้องสามารถขับขี่ได้ทั่วไทยครับ ซึ่งหากใครเคยไปญี่ปุ่นคงจะเห็นว่ารถ Kei-Car ก็มีวิ่งบนทางด่วนข้ามจังหวัดอยู่ไม่น้อยครับ แต่อย่าลืมว่าชาวญี่ปุ่นเคร่งครัดในเรื่องการจำกัดความเร็วอย่างมาก ซึ่งไม่เหมือนกับในหนัง Fast the Furious เร็วแรงทะลุนรกนะครับ โดยถูกจำกัดความเร็วสูงสุดของญี่ปุ่นอยู่เพียง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ดังนั้นรถยนต์ Kei-Car จึงสามารถวิ่งบนถนนของญี่ปุ่นได้ทั่วประเทศ ได้อย่างสบายใจและปลอดภัยครับ ส่วนประการที่ 4 ประการสุดท้าย คือในด้านของกำแพงภาษีนำเข้านั่นเองครับ ที่ทำให้รถ Kei-Car มีราคาสูงเกินไป จนคุณสามารถซื้อรถยนต์ระดับ D segment พิกัด 2,000 ซีซีถึง 2,500 ซีซีได้ ที่มีความหรูหราและมีสถานะที่ดีกว่าอย่างสบายครับ ส่วนคนที่ถามว่าแล้วทำไมไม่นำเข้ามาประกอบเองเสียล่ะก็ต้องตอบว่าเพราะราคาไม่คุ้มค่ากับการลงทุนของบริษัทรถยนต์เองครับ เนื่องจากการขึ้นสายการผลิตรถยนต์1รุ่นจำเป็นต้องมีความต้องการของตลาดมากพอ ไม่ใช่เพียงเฉพาะตลาดในประเทศเท่านั้น แต่รวมไปถึงตลาดอื่นๆในภูมิภาคด้วย จึงจะคุ้มค่าต่อการลงทุนครับ ดังนั้นบริษัทรถยนต์จึงมุ่งเป้าไปที่พัฒนารถยนต์ที่เหมาะสมกับตลาดที่แท้จริงในแต่ละภูมิภาคมากกว่า เพื่อตอบสนองลูกค้าได้ดีกว่า และปล่อยให้รถยนต์ Kei-Car ทำตลาดอยู่แต่ในเพียงประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น จึงทำให้ความฝันของใครหลายๆคนในการครอบครองรถยนต์ Kei-Car คันจิ๋วรูปทรงน่ารักและประหยัดน้ำมันคันนี้ ที่หวังว่าจะทำตลาดในประเทศไทยนั้น ยังคงเป็นเพียงความฝันต่อไปครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ